เช้านี้เห็นร่ม ก็เลยนึกถึงพ่อแม่บางคนบอกขอให้ชีวิตของลูกร่มเย็นนะลูก <laughs> ขอให้ชีวิตลูกร่มเย็นนะลูก คือลูกบางคนเนี่ยอาจจะมีร่มไม่สมบูรณ์หรอกโยม แต่มันก็พอเย็นได้นั่นแหละ มันก็เย็นในมุมที่เขาจะเย็นได้อะ เด็กบางคนเกิดมาพร้อมกับสมองที่อาจจะไม่ได้ฉลาดเหมือนลูกคนอื่นเขา ก็อย่าไปด่าลูกตัวเองนะโยมว่าทำไมลูกไม่ฉลาดเท่าลูกคนอื่นเขาก็ลูกเรามันเกิดมาแล้วมันฉลาดเท่านี้ไง แต่ถ้าเขาเก่งพอเขาก็พอบังแดดบังฝนได้นะ ขอให้ชีวิตลูกร่มเย็นนะลูก ร่มแต่ละร่มก็คงไม่เหมือนกันละโยมสมองเด็กบางคนก็ไม่เหมือนกัน ความสามารถของคนบางคนก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าลูกเรามันไม่ดีเท่าลูกคนอื่นเขาเนี่ยอาตมาว่า พื้นฐานของคนไม่เท่ากัน ความสุขของแต่ละคนก็ออกแบบมาต่างกัน งั้นถ้าลูกเราก็จะออกแบบว่าแม่หนูขอมีความสุขในแบบที่หนูเป็นได้ไหม นะร่มนี้ก็คงพอเตือนใจได้ว่า ร่มทุกร่มร่มทุกคัน ไม่ได้ให้ความเย็นเต็มร้อย งั้นถ้าเขาจะมีความสุขแบบร้อยบาท บางคนอาจจะมีความสุขแค่สามสิบบาทก็ได้ บางคนอาจจะมีความสุขแบบยี่สิบบาทในแบบของเขาก็ได้ งั้นเราทุกคนมีความสุขที่ไม่เหมือนกันมีความสุขที่แตกต่างกัน ขอให้ชีวิตลูกร่มเย็นนะลูกนะสาธุก็ขอให้เข้าใจว่า ร่มของแต่ละคนต่างกัน ความเก่งความสามารถพื้นฐาน ต้นทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ถ้าเขาจะเลือกสุขแบบไหน ที่เขามีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่เดือดร้อนตัวเอง ก็ให้เกียรติในการตัดสินใจที่เขาจะมีสุขในแบบของเขาเถอะ ก็ขอเป็นข้อคิดกับร่มที่เห็นเช้านี้ ขอเจริญพร